สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝรั่งน้อยกินข้าวกับอะไร ไก่ใครซื้อมาให้ ขอบคุณซุดได้ยัง
กับคุณครับซู
ซุดซื้อไก่แวะมาให้นะพี่ไม้แวะมาให้ ขอบคุณพี่ไม้ด้วย
ขอบคุณครับบอย
อืมอร่อยไหม
อร่อย
คลุกข้าวก่อนน้ำมันเต็มในด้านนี้น้ำมันไก่ เออคลุกข้าว มิงแม็ก มิง คนข้าวใส่น้ำมันหน่อยลูก อีแม่เลยสบายนะคะ อืม ซุดซื้อไก่มาให้ ฝากมาให้น้องไอ้คนเดียวเลยนะขาเดียวเลย มาม่าแทะกระดูกด้วยเลย หิวมากไหม
อืม
ได้ไปส่งน้องไหม
อือฮึ
ส่งยาดาแล้วก็เดินมาคนเดียวนะคะวันนี้ยาดาไม่กลับมาด้วย เดินคนเดียวก็เดินเร็วหน่อยนะ เดินกับยาดาก็จะเดินช้านิดนึงนะคะ โอ้โหข้าวจานใหญ่เลยหิวมาก ขาน่องไก่ทั้งน่อง เนี่ยเอาข้าวมาคลุกน้ำมันไก่อยู่เทน้ำมันไก่ลงเยอะลูก อื
โอเคบายบาย
ม โอเคบ๊ายบาย
อืม
อื
แม่ปิดหน่อยบายบาย
ม แซ่บป่ะน่ะ
ใจมากมาก
แซ่บมากๆ
ใจมากมาก
อร่อยมากๆครับ
อะไรมากมากค่ะบายบาย